แปลกเนาะส้มตำใส่ปลาร้าเน่าๆเนี่ย คนก็ยังกินกันได้ เมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นหล่อนเนี่ยนะ แอบตักหนอนทิ้งเป็นเข่งๆเลย
แสดงว่าของฉันเนี่ยของเน่าของหนอนแต่ก็ยังมีคนมากิน ฝีมือล้วนๆไม่เหมือนของหล่อนหรอกอย่างใช้แต่ของดีๆคนยังไม่มากินเลยอย่าว่าแต่คนเลยผียังไม่มากินเลยแถวบ้านฉันนี่เขาเรียกว่าแจ้ง แจ้ง แจ้ง
แม่จ๋า
ว่าไงลูก
<coughs> คือ แจนก็ช่วยแม่เสิร์ฟที่ร้านมานานแล้วนะ
เนี่ย มาอ้อนแม่แบบนี้จะเอาอะไรอีก
โอ้ยดูดีจริงๆเลย
แล้วจะเป็นแม่กันได้เหรอ
ก็ พรุ่งนี้แจนขอตามเองได้ปะ
มั่นใจเหรอลูก
100% แม่
ก็ดีเหมือนกันนะ ลูกต่ำแล้วแม่ก็จะแต่งตัวให้สวยๆ แล้วแม่ก็เป็นเด็กเสิร์ฟโอเคดีเหมือนกันนะ
ไม่โอเค เดี๋ยวลูกค้าหายหมดโอ้ย
นี่ นิดหน่อยแล้วไม่ได้เจ้านี่แม่กันนะ
ขอโทษ
เจ็บไหมลูกเจ็บไหม
รัก
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ เออแม่ อยากถามอ่ะทำไมแม่กับป้าวีชอบทะเลาะกันนะ
โอ้ยจะไปถือสาอะไรกับนางวีมันลูกเอ้ยนางวีมันก็เป็นของมันอย่างเงี้ย ตั้งแต่มันเปิดร้านมามันก็อารมณ์เสียของมันตลอด รู้ว่ามันอิจฉาเรา ที่ร้านเราขายดีกว่ามัน
ถ้าอย่างนั้นนะแม่ก็อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับป้าแกมาก
โอ้ย ไม่ได้หรอก จะมีใครยอมใครไม่ยอมหรอก
อย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
ไปนอนได้ละ ไปนอนได้ละพรุ่งนี้จะได้มีแรงยกสาก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย พรุ่งนี้จะตามไม่ครบแปดเลย
ได้เลย ลูกคนนี้นี่มันแสบจริงๆเลย
เธอ วันนี้เราตำส้มตำวันแรกอย่าลืมไปกินนะ ริมหาด อย่าลืมไปกินนะพาเพื่อนไปเยอะนะเฮ้ยวันนี้เราตำส้มตำวันแรกอย่าลืมไปกินนะเออโอเค เฮ้ยวันนี้เราตำส้มตำวันแรกแหละ เออไปกินด้วยนะริมหาดร้านแม่เราโอเค
แหม แดนฉันเห็นแกโปรโมทแต่ผู้ชายอย่างเดียวเลยนะ
นั่นสิสรุปว่าแกเอาส้มตำมาบังหน้าเพราะต้องการผู้ชายใช่ไหมสารภาพมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
บ้าไม่เกี่ยว อ่ะพูดอย่างนี้หรือไม่อยากได้จ้ะ
ว้ายกล้าพูดเนาะถ้าเป็นฉันนะฉันจะแจกเบอร์โทรศัพท์พร้อมเบอร์ชัวร์ไปแล้วแหละ สวยๆฉันเนี่ย
หยุดหยุดหยุดเลยอีมอยอย่างแกอ่ะไม่ต้องแจกวงแจกเบอร์หรอกนะฉันว่าแจกการ์ดงานศพไปเลยดีกว่าเขาจะได้รู้ว่าเผาวัดไหน
แหม แล้วมึงล่ะ
อ๋อ อย่างฉันเนี่ยไม่ต้องแจกหรอกจากวงแจกเบอร์เพราะว่าคุณภาพอ่ะมันอยู่ที่หน้าชัดมาก
ชัดมากชัดจริงๆชัดบนหน้าหล่อนน่ะเหมือนลูกนิมิตที่โดนเหยียบ
ทำไมโลกนี้มันโหดร้ายกับซุปตาอย่างฉันนะ
โอ้ นี่ มีเพื่อนเป็นคนหรือว่าเป็นรักยมวะเนี่ย
ด่ามึงทำไมอ่ะ
มึงนั่นแหละ ว่าน
อะไร
ว่านมึงหายไปไหนมาเนี่ยเรียนก็ไม่เข้าเรียนทำตัวเป็นสัมภเวสีอยู่ได้
กูก็อยู่ของกูแถวเนี้ย
ถามดีๆถามดีๆ
เออ กูไปกรุงเทพมาไปเก็บตัวอยู่ค่ายมวย
กลับมาแล้วเข้าเรียนซะบ้างนะมึงปี 4แล้วมึงเรียนไม่จบจะหาว่าไม่เตือนยิ่งมึงย้ายกลับมากลางเทอมอย่างเงี้ย ขาดมึงไปสักคนนึงอ่ะ กูก็ไม่รู้จะแทะโลมใครเลยอ่ะ มึงเนี่ย
นี่ คิดอะไรกูปะเนี่ย
เปล่าไม่ได้คิด เกือบลืมเลยแจนแมม นี่ว่านผัวฉัน เพื่อนตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ครับ ก่อนที่ไอ้ชายยันมันเป็นอย่างเงี้ย มันต่อยมวยโคตรเก่งเลย แต่เดี๋ยวนี้ ขึ้นชกทีไรเนี่ย คุกวงในจะกินเพื่อนตลอด
นั่นแหละแต่ตอนนี้ฉันไม่ได้ชกมวยแล้วนะไม่มี
เฮ้ย เออวันนี้เราตำส้มตำวันแรกจะกินปะ
ไม่อะ ไม่อยากกินแล้วก็ ไม่ค่อยอยากเป็นหนี้บุญคุณใครด้วย
คุณตีน
อะไรนะ
อยากกินโอวัลตินวะ
อ๋อไปละเจอกัน
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แจนจ๋า
อุ้ยพี่ตกใจหมดเลย
ใจไปด้วย
แหมถ้าเป็นขวัญอ่อนไปได้ที่ตอนเราอยู่กันสองคนน่ะไม่เห็นจะตกใจเลย
เพ้อเพ้ออีกแล้วไปอยู่สองคนตั้งแต่เมื่อไหร่
อ้าวก็ในฝันไง
นี่อีทีไปฝันเปียกไกลๆเลยปะ ผู้หญิงเขาไม่ชอบยังมาตามตื้ออยู่ได้ ไปซิ ยังอีก ไม่ไปเดี๋ยวป้าจับจูบปากซะเลย
เออ
จูบปากเอาปะ
ไปก็ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวโทรหานะ
โทรหาป้าอีกแล้ว
เปลี่ยนใจเจ้ามอยเมื่อไหร่ค่อยมานะคะ
ฉันว่าไอทีมันก็หล่อดีเหมือนกันนะ แจนแกไม่เอาใช่ปะ ฉันเอานะ <laughs> ได้
แกไปถามมันก่อนไหมว่ามันเอาแกเปล่า
วาย แรง ผู้หญิงสมัยนี้ไม่ไหวจะเคลียร์ เก็บเงินไปข้ามเพศบ้างดีกว่า
โหยฉันว่าแกเก็บเงินไป ทำศัลยกรรมหน้าแกก่อนดีกว่าไหมอะ
ศัลยกรรมแล้วหน้าเหมือนหล่อนเนี่ยนะ ฉันขอบายดีกว่า
เชออีนี่ฉันไม่สวยตรงไหนยะอ้ามเนี่ยบล็อกหน้าฉันไปให้หมอศัลยกรรมที่เกาหลีทำตามเลยนะยะ
อ้าวมาธิชาติเหรอ
อ่านหนังสือต่ออ่านหนังสือต่อ